ขอให้เน้นหนักไปเรื่องของปศุสัตว์สักนิดนึง
เพลงแหละเพลงอะไรก็
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องโคใครเล่าแปลเล่าถ้าเป็นเรื่องของ
เป็น ชนโรง
ชันโรงเราเอาไปทำอะไรบ้าง
อ่า
เราก็บอกกรรมการแล้วก็เล่าในแต่ละชนิดสัตว์ไปเลยไก่คุยอะนะ
นี่แหละเดี๋ยวให้ผู้ดูแลยังไม่มา
ได้ ก็คือ
เอามาใจก่อน
อันเนี้ยถ้าเกิดว่า
พูด
เจ้าตัวก็ตื่นเต้นพูดไม่หมดเราเสริมได้เราช่วยกันคุยได้
ก็ลงวิสาหกิจโค วิสาหกิจชุมชน จดทะเบียน อย่างเป็นทางการนะแล้วก็หาตู้สับมาให้ แล้วก็การสับข้าวโพดต้นข้าวโพดก็ชาวบ้านเขาเอา ชาวบ้านที่ปลูกนะเขาตัด ต้นข้าวโพดไว้ที่ริมถนนแล้วก็
เพราะว่าเขาเอางัวด้านบนผมนึกว่าไอ้จะทำยังไง งัวเนี่ยจะทำยังไง ก็เราลองเชือดงัวขายที่ตลาด เอางัว
เด็ก
กยท
ท่านมา อันนี้ของกยศ เรามาตรวจงานตะกี้มาดูผลงาน
กยทหรือเปล่า
กยท
กยทที่ซื้อของธน
ก็
การยางแห่งประเทศไทย
วัฒน์
การยาง
ที่ซื้อของธนวัฒน์ที่ธนวัฒน์พูดหรือเปล่า
ไม่
นี่แหละก็ช่วงนี้ช่วงหาเสียงนี่แหละ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเด็กชอบเล่นถุงละ20
ใกล้แล้วเริ่มแล้ว
กิโลขาย60 บาท เรามีต้นข้าวโพดมากนะที่ผมเห็นมันมีมูลค่าเยอะสับบด
เราเอาหมด
ใช่ใช่ใช่ไปดูเขาป้อนข้อมูลอีก
เราไม่ทันไงการดูแลไง ให้มอบหมายให้ที่นั่นแหละ
ไอ้นี่ตายได้กำไรนะอย่าไปซื้อตัวเล็กๆแบบนี้แล้วซื้ออาหารกระสอบไม้ กินแล้วเลี้ยงนะ ต้องไปซื้อตัวใหญ่ๆมาที่ตัว2 ตัว 3 ตัวโลนี่ปล่อยเลยแล้วเริ่มขายตั้งแต่วันที่ซื้อมา โอ้เราไม่ได้กำไรเลยเวลาเราไปซื้อจากเพื่อนไปซื้อที่ลำ